ตื่นลูกตื่น 6:10 แล้วค่ะ
6:10อ่ะพร้อมหรือยัง
ไม่พอ
ไม่พร้อมไงไม่ได้นอนทั้งคืนใช่ไหม กระเป๋าใบนี้นะคะ พร้อมแล้วหรือยัง พ่อเป็นคนทำกับข้าวให้ เชฟทำอาหารให้ลูกโอ้ถ่ายรูปเห็น037 037นิดนึง นี่แบบ อันนี้กับข้าวคุณพ่อทำให้ไปกินที่สนามบินก่อนที่จะขึ้นเครื่อง
แม่ถ้าขึ้นเครื่องบินต้องเปิดหัวเครื่องบินไหม
ก็เปิดหมดเครื่องบินนั่นแหละไม่ต้องปิดเครื่องไม่ต้องตัดเนี่ย พร้อมไป
ยังไม่ได้ทาลิปทาปาก
เออก็ไปนั่งทานรถ คุณย่าคุณพ่อกับคุณย่าทำกับข้าวให้นะคะ ไป อันนี้มีการ ทำความสะอาดน้ำมูกให้กันเล็กน้อย จะเดินทาง
ตืดให้ยาที
อ้าวพี่เจเคมาส่งพี่บายื่นหน้ามาหน่อย เจเคกับตาตามาส่งพี่บา เย้บายเที่ยวให้สนุกนะ
แม่ดูทาง
ถึงแขน
หันดูทางเข้า
มา ถึงเนี่ย ไม่ต้องถ่ายพ่อถ่ายแต่แขนพ่อ
ตื่นเต้นนะ ระเบิด พูดไม่ได้
ยังไม่มีเครื่องมา สวัสดีค่ะ เผื่อเวลากลับมันจะงอกค่ะคุณแม่ <laughs> งอกแน่นอนกระเป๋า สวัสดีแม่กัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กรุงเทพอยู่บางเลิศสินก็เอามาเลี้ยงที่นี่คนนึงก็เลยรู้สึกว่า อ้าวคุณครูได้ห่างจากลูกมันก็จะเหมือนกับ น้องสาวที่แบบว่าใจจะขาดแล้วลูกวัยนี้วัยใกล้กันเป็นยังไง เป็นยังไงตื่นเต้นมาก อืม เป็นรู้สึก ตื่นอืม อ่ะกินกับข้าว น่าอันยางมาแล้ว
อ่ะถ่ายรูปมาถ่ายรูปให้เพื่อน
Morning ค่ะ Morning ค่ะ
คนจ้า ท่าเก๊กเหมือนกันท่านั่งเหมือนกันเด้อเอาต่อไปจะเปลี่ยนท่าอะไรไหม
<laughs> มีเปลี่ยนท่าไหม
ท่าอุลตร้าแมนไหม ไปสิงคโปร์ต้องทำท่าไหน
พ่นน้ำดิ บินบินเหมือนกัน
เป็นวันนี้เหรอ
ไม่ก็วันที่3นั่นแหละ
ลูกหายไปไหนล่ะ
อืม
ลูกเรา
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกยังไม่เข้ามารอแม่จด
บอผอมบอผอมบอ
ไม่พอ ตื่นเต้นอ่ะ
มายัง
ยัง
หันหน้ามาทางนี้หันหน้าทางนี้ หันหลังมาสิหันหลังมาให้ดูหน่อยหันหลังดูกระเป๋า อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อทำกับข้าวมาให้นะ พ่อทำกับข้าวมาให้
เหรอคะ ไม่เด็ก
กับข้าวเด็กๆคุณพ่อลุกขึ้นมาทำให้กินบอกว่าทุกคนต้องกินข้าวก่อน
ๆไปถ่ายรูปหน่อยเร็วเดอะแก๊ง
มาหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้
ไปถ่ายรูปกันลูก
ชบาอย่าลืม อย่าเอาตังกับชบานะ
ถ้าหนาวก็เอาเสื้อแขนยาวออกมานะลูก
อืม ไปถ่ายรูปกับคุณครูลูกไปถ่ายรูปกับคุณครูก่อนถ่ายรูปติดกระเป๋าอ่ะ ถ่ายรูปติดกระเป๋าก่อนตรงนู้น เออ อุ้มกับอ่ะ
คุณแม่ไม่ได้ไปเหรอคะ
ไปวันที่3จ้ะ
ขอตามไปทีหลัง
เพราะว่า ตามไปที่หลัง
แล้วไปกับใครคะ ไปถ่ายรูปติดฝังหรือยัง
เขาจะได้ไม่ต้องถือเยอะแม่ให้เขาบอกเขาทานเลยนะคะเดี๋ยวก็จะ
จริงๆก็เรียบร้อยมาแล้วนะ
เอาเหรอ เจ้ามี่กับเจ้าอุ้มน่าจะยัง จะบาก็ยังเช้าเกินเขาไม่กิน
อันนู้นตื่นเต้นไงคะให้ทำอะไรก็ทำมา
ไม่นอนเลยค่ะไม่นอน
วันแรกสนุกสนานไม่มีเหนื่อยแน่นอน คอยดูเถอะสนุกมาก ตื่นเต้นมาก จะนอนเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ แล้วคืนนี้จะหลับไหมที่สิงคโปร์คืนแรก อู้ผอไปด้วย น่าสนุกจังเลย ถึงสิงคโปร์แล้วน้ำตกเรนวอเทคต้องเข้า อ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย EP 1นะคะอันนี้เดี๋ยวเจอกัน EP 2